ดวงรายสัปดาห์สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ สัปดาห์นี้คนที่เกิดวันจันทร์ได้ไพ่หนึ่งเหรียญได้ไพ่สิบเหรียญได้ไพ่เจ็ดถ้วยได้ไพ่ราชินีดาบ ไพ่เหรียญขึ้นสองใบ เป็นไพ่สองใบที่ดีทั้งคู่ด้วย บางคนกำลังตกลงจะซื้อบ้านซื้อรถกับแฟนก็ได้นะ หรือซื้อของลงทุนร่วมอะไรจากแฟนจากคนรักด้วยกันก็ได้ ไพ่หนึ่งเหรียญคือการได้โชคงาน โชคเงิน หรือโชคความเสี่ยงนะครับ อันนี้ฟังและทดไว้ในใจก่อนนะ ไพ่เรื่องความรักก็ได้สิบเหรียญ โชคเรื่องที่ดิน เงินก้อนใหญ่ การได้ซื้อหรือลงทุนอะไรร่วมกัน รวมถึงการได้มรดก อันนี้ก็ฟังแล้วก็ทดไว้ในใจ แล้วฟังใบไพ่ใบนี้ต่อ คือเรื่องการเงินมันเป็นไพ่ราชินีดาบ เพราะฉะนั้นการเงินถ้าจะได้มา คือคุณจะได้ก็จริง แต่มันจะต้องผ่านอุปสรรคอะไรบ้าง บางคนได้มรดกมาทางกฎหมาย แต่กว่าจะได้มาก็ต้องคุยกับญาติพี่น้องเยอะ หรือฝ่าอุปสรรคเยอะ เออ มีคนได้แล้วหรือยังนะ มีคนได้แล้วบ้างไหมนะ ในเรื่องพวกนี้เรื่องของมรดกนะครับ บางคนฟ้องร้องคดีชนะทางการเงินแบบนี้ ก็ตามเก็บหนี้ทวงหนี้อะไรกันได้นะครับ แบบนี้พอจะเห็นภาพไหมครับนะ ประมาณนี้ หรือบางคนเนี่ยทวงหนี้ลูกหนี้ตั้งนานเนี่ยมันไม่ยอมจ่าย พอเรื่องไปถึงหูพ่อแม่ญาติพี่น้องปุ๊บ พ่อแม่ญาติพี่น้องเขาเอาเขาถึงแบบมาคืนเงินให้นะครับเขากลัวเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรก็แต่แต่เขาเอามาคืนอ่ะ แต่พอเอามาคืนมันจะเป็นแบบว่าเอามาคืนให้เราก็จริง แต่มามาต่อว่าเราอีกว่าเฮ้ยไปให้ไอ้คนนั้นคนนี้ยืมทำไมนะอ้าวก็ตอนมันมายืมมันดูน่าสงสารแล้วก็เลยเคยให้ยืมกูผิดเหรอ อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอารมณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้นเกิดขึ้นนะ คุณฟังแล้วคุณก็ลองปรับนะ ปรับเอาตามชีวิตในรูปแบบชีวิตของคุณนะครับ แต่อารมณ์มันจะประมาณนี้แหละในดวงในสัปดาห์นี้นะนะครับ หรือเอออีกอย่างหนึ่งนึกขึ้นได้ หรือบางคนได้เงินมาก็ต้องไปหมุนให้เจ้าหนี้ ให้ต่อไปต่อประกันก่อนนะครับ หรือว่าไปเรื่องเคลียร์คดีเก่าๆอะไรต่างๆหนี้เก่าๆเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ได้มาใช้ไปนะครับเอาล่ะกลับมาเรื่องงานไพ่หนึ่งเหรียญหมายถึงโอกาสทางการงานใหม่ๆ การมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้ บางคนเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ได้ของขวัญของฝากของมีค่า ผลการเรียนการสอบดี ได้ของขวัญตามที่ผู้ปกครองสัญญา คนทำงานอาจได้รับของเงินขวัญถุงหรือว่าได้รับพนักงานดีเด่น หรือว่าโดดเด่นในที่ทำงานถือว่าดีครับเรื่องพวกนี้ ด้านอาชีพที่เกี่ยวข้องกับพวกการค้าของสวยงามค้าเพชรค้าพลอยของหรูของมีค่าหรือพวกของศักดิ์สิทธิ์พวกที่ดึงดูดโชคลาภนะครับ อะไรพวกนี้นะสัปดาห์นี้นะครับหรือก็เป็นสัปดาห์ที่จะเหมาะที่จะลงทุนลงแรงขยับขยายธุรกิจ เรียนรู้เรื่องใหม่ๆทางธุรกิจนะการเงินเนี่ยบางคนเหนื่อยเรื่องของการเรียนรู้รายรับรายจ่ายจากระบบการเงินการบัญชีออนไลน์ใหม่ๆก็เหนื่อยแบบนี้ก็ได้นะแต่ก็ถือว่าผมมองว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะแต่ถ้าคนที่ทำงานอาชีพเดียวคนทำงานประจำมันจะหมายถึงเงินตึงมือต้องพึ่งพาคนรักหรือว่าผู้ปกครอง ให้ช่วยเหลือต้องพึ่งพาคนอื่นนะครับถ้าคนที่เงินเดือนสูงหน่อยอาจจะโจทย์ยากนะครับในการหาเงินเข้าบริษัท ย้ำนะในการหาเงินเข้าบริษัทนะครับ หรือเก็บเงินเนี่ยไม่ได้ตามเป้าหมายต้องชะลอออกไปก่อนนะครับบางคนมีตั้งเป้าว่าจะเก็บเงินซื้อนั่นซื้อนี่แต่มันยัง เก็บไม่ได้ดั่งใจอะว่าง่ายๆนะครับ ความรักคนโสด ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จในความรัก สัปดาห์นี้ให้ ให้พาเนี่ยคนที่จีบนะเราชอบใครพาเขาไปกินไปเที่ยวในสถานที่ที่มันค่อนข้างจะบันเทิงใจหรูหรา take care เปย์เยอะๆหน่อยไพ่สิบเหรียญเนี่ยมันจะให้ความหมายแบบนี้ หรืออีกอย่างคือบางคนไม่มีเงินต้องทำไงสิบเหรียญสิบเหรียญต้องหมั่นเข้าหาผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ช่วยนะครับทำให้ผู้ใหญ่เขาเอ็นดูพูดเชียร์เราอะไรเราหน่อยหรือรู้ว่าคนไหนเป็นพ่อสื่อแม่ชักเก่ง ลองเอาใจเขาต่อรองให้เขามาช่วยเราในเรื่องของความรักสักหน่อยหนึ่งนะครับบางคนเนี่ยตัวคนที่เราจีบไม่มีอะไรเลยแต่เพื่อนเขาเนี้ยมีมีอิทธิพลกับคนที่เราจีบก็อาจจะต้องเข้าทางเพื่อนก็ได้นะครับ มองกลับกันในเรื่องความรักไพ่ใบนี้คือมีคนมาตามจีบโดยการอวดร่ำอวดรวยใส่เราก็ได้ซึ่งเป็นอะไรที่คุณไม่ชอบและรู้สึกว่ามีกำแพงนะครับ ความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันกั้นไว้อยู่สำหรับคนที่เป็นบุคลิกแบบนี้ สุขภาพไพ่เจ็ดถ้วยสุขภาพภายนอกอาจมีปัญหาไม่เยอะนะ แต่อาจมีปัญหาเรื่องสุขภาพใจ คิดเยอะ ฟุ้งซ่านไหม ฝันแปลกๆได้ ฝันถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ เอ่อทำให้คุณกังวลว่าเอ๊ะคุณ ลืมแก้บนหรือเปล่า บางคนสะดุ้งตื่นเพราะฝันแล้วนอนไม่หลับ บางคนฝันถึงบรรพบุรุษ ยิ่งคิดมากขึ้นอีกจริงๆไม่มีอะไรใส่บาตรกรวดน้ำก็ดีขึ้นครับสัปดาห์นี้ เอาละครับนี่คือดวงทั้งหมดของคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ฝากคนที่เกิดวันจันทร์ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ